วันนี้เขาก็จะเอาจะจะทุบนะคะทุกคน แต่ว่าเพิ่นจะเอาอันนั้นลงก่อนค่ะ เพิ่นจะเอาปล่องลงก่อนเนาะ จะเอาปล่องลงก่อนแล้วค่อยพังลงนะคะ ตอนนี้เขามีแมคโครแล้วก็ทีมงานเขาก็มาเตรียมพร้อมนะคะ ที่จะเอาลงนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อวานเขาก็ทำพิธีถอดถอนนะคะ ทุกคนบอกกล่าว วันนี้เพิ่นก็สิเอาแบบไปของประมาณตรงนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะพังลงก่อนนะคะ ประมาณนี้นะ ตอนนี้แมคโครมันก็จะดึงให้ตึงนะคะทุกคน ดึงให้ตึงก่อนนะจ๊ะ นี่ ดึงให้ตึงแล้วเพิ่นจะค่อยให้เพิ่นลงมานะคะ เพื่อจะให้อันนั้นเพิ่นหักลงเนาะ ประมาณนี้นะ นี่ก็รถแมคโครได้จ้ะเด้อ เพิ่นกำลังจะดึงนะคะทุกคน เพิ่นกำลังจะดึงเนาะ เขาจะดึงปล่องนี่ลงก่อนนะคะ ก็อยู่ห่างๆนะคะ อยู่ไกลๆ อยู่ไกลๆนะคะ มันจะขาดไหมอ่ะ จะขาดเหรอคือเป็นตาขาด อ่า ดึงอยู่ค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอียงแล้ว เอียงแล้ว โอ้ย เรียบร้อยนะคะ ดึงลงแล้ว นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเพื่อนก็จะมากวดออกนะคะ แล้วเพื่อนก็จะมาจก จะมาจกออกแล้วก็ค่อยจะเอาไปฝังนะคะ ทุกคน เอาอันนี้ไปฝังเนาะ นี่ นี่ค่ะ ควันขโมงโฉงเฉงเลยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นเมนเก่าแล้วค่ะ เพื่อนก็จะทุบทำลายออก แล้วเพื่อนก็จะแบบเนาะ จะขุดออก ขุดออกแล้วก็ จะเอาไปฝังนะคะ ทุกคน แล้วก็จะเอาดินมากลบเหมือนเดิม เพื่อนจะไปใส่เมนใหม่นะคะเด้อ ตอนนี้เขาก็ทุบลงนิดนึงนะคะ ทุกคน ทุบลงประมาณนึงเพราะว่า น้ำมันแมคโครหมดนะคะ นี่ ก็จะทุบลงประมาณนี้แล้ว นะคะ ทำด้วยความระมัดระวังนะคะ ทุกคน เป็นเมนเก่านะคะ ทุบเพื่อจะ ทุบออกเนาะ ก็จะใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ ทุกคน ก็ถ้าเป็นเอ่อเมนใหม่นะคะ พี่ก็จะเป็น ปัจจัยที่ลูกศิษย์ลูกหานะคะ ที่พี่ๆมาทำบุญด้วยกันอยู่ที่วัดนะคะ พี่นะ ที่นำเงินไปหยอดตู้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นำเงินส่วนนั้นมาสร้างนะคะ พี่นะ เพราะหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่นะคะ พี่มีทั้งหมดสามหมู่นะคะ อืม ก็จะเป็นศาลาบำเพ็ญกุศลนะคะ พี่พร้อมเมนเลยอยู่ด้านในเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นทุบเมรุวัดบ้านจานนะคะพี่ๆนะ
ลงง่ายๆเด้อ ขนาดมือบักไงยังเอาบ่ลงเลย ขนาดเสียรัก
อืด